บ้านที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นบ้าน signature ของบ้านน็อคดาวน์บัวขาวนะครับผมหลายๆท่านจะคุ้นเคยกับแบบนี้มากๆเลยนะครับเพราะแบบนี้ซึ่งว่าเป็นบ้านโมเดิร์นที่ขายดีมากๆเลยนะครับของบ้านน็อคดาวน์บัวขาวนะครับผมแต่ว่าเห็นจากสีบ้านหลังนี้แล้วนะครับผมหลายท่านอาจสงสัยนะครับว่าอยู่อาศัยเองหรือเปล่านะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับที่คุณแคทได้ออเดอร์กับทางบ้านน็อคดาวน์บัวขาวเนี่ยนะครับจะใช้ได้เป็นรีสอร์ทนะครับผมหลังนี้จะไปติดตั้งที่ปราณบุรีครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับตัวด้านหน้านะครับด้านข้างด้านหลังของตัวบ้านดีกว่านะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโดยเริ่มจากตัวด้านหน้าบ้านนะครับผม ตัวด้านหน้าบ้านนะครับความสูงนะครับจากเสาเนี่ยถึงตัวหลังคาด้านบนนะครับซึ่งเป็นหลังคาทรงโมเดิร์นนะครับผมโมเดิร์นเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าเป็น4ระดับนั่นเองนะครับตั้งแต่ชั้นล่างนะครับผม2 3 4นี่นะครับผมอันนี้คือทรงโมเดิร์นนะครับแบบนี้เป็นแบบที่ ไม่ค่อยมีเจ้าอื่นทำนะครับผมอันนี้เราได้ดีไซน์ออกมาให้มันโมเดิร์นขึ้นมานะครับผมแล้วก็ตรงที่เป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ก็จะเป็นบันไดทั้งหมด3 step นะครับผมขึ้นไปตรงตัวหน้าบ้านนะครับนี่นะครับแล้วก็ประตูนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าฝนตกนะครับผมเราก็เลยซีลพลาสติกไว้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตัวเสานะครับเสารอบตัวบ้านตามที่ความสูงที่เคยแจ้งเลยนะครับความสูงอยู่ที่60เซนติเมตรนะครับทั่วตัวบ้านเลยนะครับผม เป็นเสาเบิ้ลนะครับผมนี่นะครับเห็นจากหลายๆคลิปเลยคือเสาเบิ้ลนะครับผมนี่นะครับ เสาเบิ้ลแล้วก็มีแผ่นเพจด้านล่างให้นะครับผมเรียบร้อย แล้วก็พอมาถึงตัวหน้าบ้านนี่นะครับผม ฟืบนะครับ หน้าบ้านก็จะเป็นระเบียงนะครับระเบียงสำหรับมีม้านั่งตรงด้านหน้านะครับผม ม้านั่งยาวนะครับแล้วก็ม้านั่งตรงด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็ตรงหน้าบ้านนะครับผมตรงหน้าบ้านจะมีไฟนะครับ daylight 2จุดประตูทางเข้านะครับแล้วก็หน้าต่างบานสไลด์นี่นะครับผมฟืบลูกค้าสามารถออกแบบได้เลยว่าจะประตูนะครับไว้ฝั่งนั้นก็ได้นะครับสลับกับหน้าต่างก็ได้ครับผม หรือว่าเอาบันไดขึ้นไว้ฝั่งไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราดีไซน์ได้เลยครับผม มาบริเวณด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเรานะครับฝั่งนี้นะครับ จริงๆตอนนี้นะครับเราติดตั้งไฟให้ลูกค้านะครับติดตั้งเพื่อช่างนะครับในการเก็บรายละเอียดว่า เก็บงานเป็นยังไงนะครับจะได้เห็นรายละเอียดเนาะแล้วก็ทดสอบระบบไฟด้วยครับผมนี่นะครับ แล้วก็ตรงด้านข้างก็จะเป็นไฟให้นะครับนี่ไฟให้นะครับใช้ส่องสว่างในตอนกลางคืนแล้วก็จะมีจ้ำไฟนะครับผมจ้ำไฟให้หลายท่านสงสัยนะครับเอาบ้านไปติดตั้งต่อยังไงเลยครับต่อแบบนี้เลยนะครับ โดยให้เจ้าบ้านนะครับเวลาที่เราเอาไปส่งใช่ไหมครับก็จะเป็นสายไฟตัวนี้นะครับเราก็จะแจ้งว่าให้ลูกค้าซื้อมานะครับผมนี่นะครับต่อกับตัวจ้ำตรงนี้นะครับผมก็สามารถใช้ไฟได้ปกติเลยนะครับเหมือนบ้านทั่วไปครับผม นี่นะครับ อันนี้บริเวณที่จะเป็นคล้ายๆกับบริเวณตู้เสื้อผ้านะครับผมหลังนี้มีความพิเศษคือเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในแต่ว่าก่อนไปดูด้านในมาดูด้านหลังก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นประตูเป็นหน้าต่างนะครับผมหน้าต่างบานกระทุงนะครับเป็นซิงค์ล้างจานเป็นเปิดบานกระทุงออกมานะครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ฐานรองแอร์นะครับผมฐานรองแอร์ รองเครื่องแอร์ตรงนี้นะครับตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับผมทดสอบแอร์ไปด้วยนะครับก่อนนำ ขนส่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นไฟนะครับ2จุดนะครับนี่ครับ โอเค สังเกตเลยว่าเสาบ้านนะครับทั่วทั้งตัวหลังเลยทั่วทั้งหลังเลยนะครับจะเป็นเสาคู่นะครับทั้งหมดเลยเสาคู่4x4นะครับผมแล้วก็เบิ้ล2เสาเลยนะครับ แล้วก็มาเสริมความแข็งแรงตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ ทั่วทั้งตัวบ้านนะครับ เมื่อเราชมรอบๆแล้วนะครับผมแล้วก็ชมหลังคาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูด้านในกันดีกว่านะครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับผมด้านใน ด้านหน้านะครับเราก็จะเป็นปลั๊กให้นะครับเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับฟึบ อากาศร้อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเข้าด้านในดีกว่านะครับ นี่นะครับฟึบ เมื่อเราเข้ามาสู่ด้านในของตัวบ้านนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับกว้างขวางพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับบริเวณห้องส่งนะครับห้องนอนนะครับห้องโถงแล้วห้องรับแขกก็ได้นะครับผมมีขนาดอยู่ที่3เมตรนะครับคูณ4เมตรกว้างขนาดนี้เลยนะครับหรือบางท่านต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถติดตั้งฉากกั้นตรงนี้ได้นะครับไว้เป็นห้องนอนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนรับแขกได้ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าต่างบานเลื่อนทั้งหมด3จุดนะครับผมโดยนะครับเราได้ทดสอบระบบไฟเรียบร้อยนะครับใช้แอร์เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ก็คุณแคทให้ติดตั้งไปด้วยนะครับผมแอร์ไม่แถมนะครับผมติดตั้งต่างหากนะครับ นี่นะครับผม ฟืบไฮเออร์อย่างดีครับผม อันนี้ไม่ต้องไปถ่ายมากนะครับเขาไม่ได้จ้างเรานะครับผม <laughs> เขาไม่ได้จ้างนะครับรอสปอนเซอร์อยู่นะครับผม สำหรับตู้ไฟนะครับผมตู้ไฟก็ใช้อย่างดีเลยนะครับระบบตัด โอ้แบบว่าใช้หลายแอมป์เลยนะครับ63แอมป์เลยนะครับสำหรับบ้านน็อคดาวน์นะครับผม แล้วก็มีกันดูดด้วยนะครับผม G-Safe นะครับโฆษณาบ่อยมากนะครับ <laughs> รออยู่นะครับผมรอสปอนเซอร์เพราะว่าหลายหลังก็ใช้ G-Safe นะครับผมกันดูดอย่างดีนะครับผมมาตรฐานอย่างดีเราใช้นี่รุ่น 2,000 3,000 ขึ้นไปเลยนะครับผมเพื่อให้มั่นใจเลยว่าอยู่บ้านน็อคดาวน์บัวขาวเนี่ยนะครับกันไฟดูดกันไฟรั่วปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านอย่างแน่นอนครับผม นี่นะครับก็เป็นบริเวณห้องนะครับห้องนอนแล้วแต่ว่าจะจัดสรรเป็นแบบไหนละกันนะครับผมพื้นก็เป็นกระเบื้องนะครับเลือกได้หมดเลยว่าเป็นลายไหนนะครับสีตัวบ้านก็เลือกได้หมดเลยนะครับผมอันนี้คุณแคทเลือกให้เข้ากับบรรยากาศหลายๆหลังนะครับผมตามที่อยู่รีสอร์ทนะครับผมแล้วก็สังเกตนะครับตรงเป็นผนังตรงนี้นะครับขึ้นมาก็จะเป็นกระเบื้องมาให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็ติดตั้งบัวให้นะครับ เก็บขอบอะไรเรียบร้อยนะครับสวยงามเลือกสีได้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ2จุดให้นะครับเผื่อลูกค้านะครับเอาเป็น วางทีวีนะครับผมอาจจะเป็นโต๊ะวางทีวีทีวีมาวางก็ต่อปลั๊กได้เลยนะครับผมหรืออาจจะติดตั้งตรงผนังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะ mark จุดให้ก็ได้ครับผมแล้วก็ หลังนี้นะครับจะแตกต่างจากหลังอื่นๆเพราะว่าเขาจะมีตู้กระจกนะครับผมแต่ก่อนถึงตู้กระจกเนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าทั่วไปนะครับที่เรามีให้นะครับผม เหล็กนิ้วคูณนิ้วให้นะครับแข็งแรงวางเสื้อผ้าได้เยอะนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็เป็น ช่องด้านล่างนะครับผมเก็บของใช้ทั่วไปได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็มาตรงโซนที่2นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตู้กระจกเป็นตู้กระจกนั่นเองนะครับเผื่อคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้ชายอาจจะดูแบบว่าแต่งหน้านะครับทาครีมหรือว่าทำ กิจวัตรนะครับการดูแลตัวเองนะครับ makeup routine ก็ได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องวางตู้เย็นนะครับผมก็จะเป็นปลั๊กให้นะครับมีปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ มีปลั๊กนะครับฟืบนะ <laughs> เป็นปลั๊กให้นะครับผมปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าวางตู้เย็นใช่ไหมครับก็ต้องมีช่องระบายอากาศให้ด้วยนะครับนี่นะครับฟืบระบายอากาศ นอกเหนือจากนั้นนะครับเราเป็นช่องด้านบนคือวางกว้างมากนะครับนี่นะครับช่องด้านบนคือกว้างมากแล้วจะจัดสรรได้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงชั้นต่อไปนะครับก็จะเป็น มีปลั๊กให้นะครับผมสามารถที่จะ วางไมโครเวฟนะครับผมพวก ชากาแฟได้หมดเลยนะครับการน้ำร้อนแล้วก็ชั้นด้านล่างนะครับวางของได้จิตปะทะเลยนะครับผมแล้วก็ตรงด้านหลังนะครับ มาตรงนี้นะครับก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับผมซิงค์ล้างจานตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นหน้าต่างนะครับบานกระทุ้งออกไปแบบนี้ได้เลย นี่นะครับเผื่อต้องการ รับบรรยากาศแอร์ธรรมชาตินะครับผม แล้วก็ตรงด้านล่างซิงค์นะครับ นี่นะครับผมเราก็จะปูกระเบื้องให้นะครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับหลายๆที่อาจจะยังไม่เก็บงานให้แต่เราเก็บงานให้ลูกค้านะครับแถมให้เลยนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็ส่วนที่สำคัญส่วนนึงก็คือห้องน้ำครับผมของตัวบ้านนี้นะครับ ฟืบ นี่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น มาตรฐานเลยนะครับของบ้านน็อคดาวน์บัวขาวเรานะครับก็จะแถมอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็มีก๊อกนะครับตรงนี้ให้ แล้วก็ที่แถมให้อีกก็จะเป็นนี่ครับพัดลมระบายอากาศครับผมของฮาตาริครับ แถมอีกครับผมเครื่องทำน้ำอุ่นครับของไฮเออร์เขาแถมให้อีกนะครับนี่ครับ แล้วก็กระจกนะครับซิงค์อะไรนะครับพวกชักโครกมีให้หมดเลยนะครับผมที่สำคัญ ตรงนี้นะครับพวกกระเบื้องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับลูกค้าออกแบบได้หมดเลยว่า ชอบลายแบบไหนนะครับผมตรงนี้สังเกตว่ากระเบื้องห้องน้ำเราใช้ให้มันแบบว่ามีความแบบพื้นผิวที่สักขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้าห้องน้ำเนี่ยนะครับให้เรียบเกินไปอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับผมนี่นะ ฟืบนะครับ โดยรวมนะครับผม นะครับหลังจากออกจากห้องน้ำมานะครับเราก็ได้บรรยากาศห้องนะครับของตัวบ้านกว้างขนาดนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ฟืบ กับหน้าต่างให้นะครับผม มุมตรงนี้ให้นะครับสามารถวางทีวีวางอะไรได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปนะครับตัวบ้านหลังนี้ด้านนอกกันดีกว่าครับผมมาเลยครับ ยังไม่จบนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างนะครับหลังอื่นๆเนี่ยจริงๆตอนนี้ขึ้นหลายหลังมากนะครับผม สังเกตจากหลังด้านข้างผมนี้นะครับ เราใช้เหล็ก เบอร์นี้เลยนะครับผมขนาดนี้เลยนะครับอันนี้คือยังใส่ไม่หมดนะครับผม เราต้องมีผนังอีกนะครับผมมีฉนวนกันความร้อนจริงๆเรามีให้อีกนะครับนี่นะครับลืมบอกไปนะครับทุกหลังเนี่ยเราแถมฉนวนกันความร้อนแบบนี้นะครับใต้หลังคาทุกหลังเลยนะครับหลังนี้ก็แถมนะครับ นะครับแต่ว่า ลูกค้านะครับหลังนี้นะครับได้แจ้งว่าหลังคาด้านบนนะครับใช้เป็น PU foam นะครับผมตรงนี้คือลูกค้าได้จ่ายส่วนต่างนิดนึงนะครับผมสำหรับหลังคาที่เป็น PU foam นะครับผม แล้วก็มีโครงสร้างหลังอื่นๆเลยนะครับ นี่เลยครับกำลังขึ้นหลายหลังเลยนะครับ แม้แต่กระทั่งที่แบบว่า เป็นระเบียงนะครับระเบียงหน้าบ้านนะครับเราก็สานเหล็กขนาดนี้เลยนะครับ เดินเหล็กหนาขนาดนี้นะครับ จัดเหล็กเต็มๆให้กับลูกค้าเลยนะครับผมไม่มีการลักไก่เลยนะครับผม ในระหว่างที่สร้างนะครับลูกค้าก็สามารถที่จะ ขอทราบนะครับเป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้วนะครับเราก็จะมีการอัปเดตให้ชมนะครับผม แล้วก็เราผ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับเป็นบ้านโมเดิร์น หลังนี้ก็จะไปเหมือนกันนะครับไปปรานบุรีเหมือนกันนะครับผม แล้วก็นะครับบ้านการ์ตูนด้านหลังนี้นะครับก็เป็นลูกค้าเจ้าเดียวกันนะครับของคุณแคทนะครับซึ่งเป็นบ้านโมเดิร์นที่เรารีวิวไปต้นคลิปนั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็น กำลังติดตั้งนะครับผนังต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นของพี่บวยนะครับทั้งสองหลังเลยนี่ครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงนะครับของบ้านการ์ตูนตรงนั้นนั่นเองนะครับผม นะครับแล้วก็หลังด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นบ้านการ์ตูนนะครับสังเกตว่าจะมีสีที่คล้ายกับบ้านโมเดิร์นนะครับในตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็จะมีปล่องไฟให้นะครับผมหลังนี้ เป็นทรงที่แบบทรงขายดีนะครับผมทรงขายดีของบ้านน็อคดาวน์นะบัวขาวนะครับนี่ครับปล่องไฟด้านหลังนะครับนี่ ฟึบนะครับ เจ้าของเดียวกันนะครับของคุณแคทนะครับเดินทางไปปรานบุรีครับผมเดี๋ยวจะมีการ ไลฟ์สดนะครับให้ทุกท่านพาชมอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพาไลฟ์สดนะครับ นะครับ เราไปจบตรงนั้นดีกว่าครับผม สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะครับราคาอยู่ที่ 345,000 บาทครับผมราคานี้นะครับไม่รวมค่าขนส่ง รากฐานนะครับแอร์นะครับไม่รวมนะครับจ่ายแยกต่างหากนะครับลูกค้าสามารถติดต่อนะครับได้ที่เบอร์ตรงนี้ได้เลยครับเป็นเบอร์คุณน็อตหรือคุณเอ็มก็ได้นะครับผมแล้วก็มีทาง YouTube Facebook นะครับTikTok ของทางร้านก็มีนะครับผมสามารถติดตามผลงานได้ตลอดนะครับหรือถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการทำบ้านน็อกดาวน์นะครับร้านอยู่ตรงไหนนะครับผมใช้เวลานานไหมนะครับก็สามารถติดต่อตรงเบอร์แล้วก็ตรงเพจตรงนี้ได้เลยครับผม Last but not least, for everyone that who are interested about my product, the tiny house from บ้านน็อคดาวน์บัวขาว, you can call to me immediately whenever you want. If you want some detail, to know some detail or the material, call to me. Thank you so much for attention and for watching. Don't forget to subscribe and share. Bye bye. สวัสดีครับผม <laughs>